สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่การทำนายดวงนะคะ เป็นดวงประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 นะคะ ทุกคนนะคะ ก็คอนเทนต์นี้นะคะเป็นของชาวราศีสิงห์แล้วก็ผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีสิงห์ก็สามารถรับชมได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าเป็นยังไงนะคะ ก็ขอแจ้งข่าวนะคะในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะอ้อเปิดสอนศาสตร์ไพ่ทาโร่ออนไลน์นะคะ เป็นรอบของเดือนพฤศจิกายนนะคะ ใครสนใจสมัครเรียนได้นะคะ ค่าเรียนจะอยู่ที่ 2,999 บาทเนาะนะคะ ก็ยังเปิดรับสมัครนะคะ นักเรียนอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากสื่อสารนะคะ กับ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ จะเป็นเรื่องราวยังไง จะเป็นแนวทางออกมายังไงบ้างนะคะ ขอไพ่ช่วยบอกกับทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ของชาวราศีกันลัคนากันนะคะ เป็น judgment ขึ้นมานะคะ ในเรื่องของการตื่นรู้นะคะ ราชินีถือเหรียญ Queen of Pentacles นะคะ7ดาบนะคะ Seven of Swords นะคะ8ถ้วยนะคะ Eight of Chalice นะคะ3ดาบก็รุนแรงนะคะกับสิ่งที่เผชิญมาเนาะ1ดาบนะคะ มาดูกันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะสี่ไม้เท้า Four of Wands นะคะ เป็นไพ่ King of Chalice นะคะ8ไม้เท้านะคะ แล้วก็ สุดท้ายของคุณเป็น Six of Pentacles นะคะ ปรบมือรอ <laughs> เพราะว่าเดือนนี้นะคะ เป็นเหมือนคุณกำลังเข้าสู่เส้นชัย ชีวิตที่ผ่านมาของชาวราศีสิงห์ช้ำเลือดช้ำหนองมากเลยอะนะคะ โดนแทงข้างหลังยับนะคะ โดนคนใกล้ตัว คนที่คุณไว้วางใจคนที่คุณรักนะคะกระทำย่ำยีกับคุณไม่ว่าจะเป็นการโกงการใส่ร้าย นะคะ การเอาเปรียบหรือการกลั่นแกล้งทำให้ชีวิตของคุณได้รับความเสียหายเสียเวลามาเยอะมากนะคะ ในชีวิตที่ผ่านมาคือมันไม่ได้เกิดแค่1ปี มันอาจจะเกิดมาทั้งชีวิตของคุณเลย คือทั้งชีวิตคุณไม่เคยเจอเพื่อนที่จริงใจเลย ไม่เคยเจอใครที่หวังดีกับคุณเลย ทุกคนมองเป็นในเรื่องของผลประโยชน์ นะคะทั่วหน้ากันนะคะ คือประสบการณ์ก็สอนทำให้คุณนิ่งแกร่งมากขึ้นนะคะ ชาวราศีสิงห์ตอนนี้ก็เลยค่อนข้างจะมีความมั่นคงทางอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ไม่โอนเอียง ไม่เชื่อใครง่ายๆ ไม่เปิดทางให้ใครเข้ามาวุ่นวายในชีวิตของคุณได้ เพราะประสบการณ์ที่ผ่านมาสอนคุณได้ดีมากนะคะทำให้คุณสามารถที่จะเบี่ยงหลีกเลี่ยง นะคะไม่ให้ใครเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวของคุณเลยนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้เป็นเดือนของความเจริญรุ่งเรืองการเติบโตอย่างก้าวกระโดดหรือว่าเป็นการรอดพ้นการหลุดพ้นออกจากอุปสรรคปัญหาที่คุณเจอมาทั้งชีวิตของคุณกำลังสิ้นสุดลงนะคะคุณจะมีความสุขมากขึ้นนะจะรู้สึกสบายใจ จะรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็การได้รับโอกาสดีๆการได้รับโอกาสของการเริ่มต้นใหม่นะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะเป็นยังไงในเรื่องของการงานของชาวราศีสิงห์หลายๆท่านเป็นนักเดินทางตัวยงเลยนะคะนั่นแปลว่าการทำงานของคุณมันไปเกี่ยวข้องกับการเดินทางคุณอาจจะเป็นเซลล์หรือว่าจะต้องไปดูแลงานในต่างสาขาที่อยู่ตามต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ ก็ ไม่ค่อยดีนะคะงานในอดีตที่ผ่านมามันเต็มไปด้วยความไม่ยุติธรรม เดินทางแทบตายทำงานเยอะมากแต่อาจจะไม่ได้รับผลลัพธ์ตามที่คุณคาดการไม่ได้รับการเลื่อนตำแหน่งนะคะหรืออาจจะโดนเอาเปรียบในเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆนะคะรวมไปถึงใครที่เป็นนายตัวเองเป็นงานอิสระคุณก็โดนแกล้งมาแบบยับเยินมากนะคะมีคนขัดขวางคุณแบบขั้นสุดเลยแต่สำหรับเดือนนี้มันเป็นเดือนของการพ้นเวรกรรมพ้นปัญหาการรอดพ้นการหลุดพ้นคุณมีเกณฑ์จะได้รับสิ่งดีๆที่คุณเฝ้าหวังรอคอยหลายๆคนรอการเลื่อนตำแหน่งก็จะได้นะคะหลังจากที่พลาดมานานนะคะหรือหลายๆคนนะคะกำลัง หาหนทางกับการทำธุรกิจส่วนตัวงานเสริมของตัวเองนะแอบทำซุ่มทำอยู่นะคะก็อาจจะได้รับการตอบรับมาในรูปแบบของการดิวทางการค้าการตอบรับที่จะ รับออเดอร์ของคุณเยอะๆตรงนี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่ชาวราศีสิงห์รู้สึกชื่นใจนะคะรู้สึกว่าคุณได้รับความมั่นคงมากขึ้นนะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณได้รับการสนับสนุนได้รับความร่วมมือจากเพื่อนในที่ทำงานได้รับความเห็นอกเห็นใจจากหัวหน้าผู้บังคับบัญชาด้วยนะคะเพราะที่ผ่านมาก็โดนใส่ร้ายแบบยับเยินมากแต่เดือนนี้เนาะคุณพ้นมลทินทั้งปวงคุณรอดพ้นจากคำคอรหาการใส่ร้ายป้ายสีนะคะและที่สำคัญ คุณก็อาจจะมีสมาธิในการทำงานดีมากๆนะคะดูแบบไม่วอกแวกไม่อยากไปนู่นไม่อยากไปนี่แล้วอยากทำงานอยากอยู่ในหน้าที่ของตัวเองอยากทำให้มันดีที่สุดนะคะและอยากแบบ make money ให้ได้เยอะๆเพราะคุณรู้สึกว่าชีวิตที่ผ่านมาคุณเสียเวลากับการโดนกลั่นแกล้งทำให้คุณเสียโอกาสกับการสร้างรายได้ไปเยอะแล้วพอคุณพ้นเหตุการณ์ร้ายๆเนี่ยนะคะยิ่งอยากทำให้คุณแบบอยากทำงานเยอะๆอยากกอบโกยอยากพัฒนาตัวเองเนี่ยนะคะเดือนนี้ก็ได้รับความยุติธรรมแน่นอนกับสิ่งที่ถูกกระทำมานะคะก็หนักเหมือนกันนะคะสิ่งที่คุณโดนมาโดนครั้งแล้วครั้งเล่าแล้วมันเป็นเหตุการณ์ที่มันยืดเยื้อมากๆนะคะคือมีปัญหาเยอะบางคนเปลี่ยนงานบ่อยมากนะคะไม่มีความมั่นคงเลย นะคะ หรือว่าบางคนก็ทำงานอะแต่ไม่มีเงินนะคะ ไม่มีเงินเหลือเก็บเลยนะคะ ก็ในเดือนนี้นะคะจะเป็นเดือนที่ คุณจะพ้นแล้ว จริงๆคุณน่าจะโดนคนแกล้งจริงๆอะพออ้อขยายความมาให้ก็เห็นว่าเป็นคนในกลุ่มเพื่อนของคุณ เพื่อนในทีมของคุณ หรือว่าเพื่อนที่คุณรักสนิทมาทำร้ายคุณนะ เห็นในพลังงานตรงนี้ขึ้นมานะคะ ของชาวราศีสิงห์นะคะ ก็เขาแกล้งคุณมากเลยนะ เขาทำให้ชีวิตของคุณวุ่นวายไปหมดเลย ไปใส่ร้ายคุณกับคนนั้นคนนี้ทำให้คนกลุ่มนั้นนะคะ เกลียดชังคุณเข้าใจคุณผิดก็ได้ คือมันดูเยอะไปหมดเลยนะคะ วีรกรรมของเขาเนี่ยไม่มีความจงรักภักดี ไม่มีความหวังดีอะไรกับคุณนะคะ เสียหายมากเลยชีวิตคุณนะคะ ก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้นะคะ การที่ คุณจะบรรลุเป้าหมาย คุณจะหลุดพ้นด้วยนะทุกคน คุณเจอเวรกรรมหนักเหมือนกัน เจอเจ้ากรรมนายเวร เจอมารเข้ามาขัดขวาง เข้ามาทำร้ายคุณนะคะ จบแล้ว เดือนนี้คุณจะมีชื่อเสียง คุณจะได้รับการยอมรับในฝีมือของการทำงาน หรือบางคนนะคะกำลังเปลี่ยนงานอยู่หรือเปล่านะคะกำลังอยากเริ่มต้นงานใหม่กำลังอยากเปลี่ยนงานใหม่ คุณก็จะได้รับโอกาสมีคนสนับสนุนนะคะ ให้คุณได้ทำงานแน่นอนนะคะ ในตรงนี้เนาะ ใน จากไพ่เขาบอกว่าคุณเจอปัญหาที่มันซับซ้อนมากนะคะ กลลวงของคนที่ทำร้ายคุณ แต่คุณก็จงหนักแน่นนะคะ อย่าตกหลุมพรางของใครนะคะ ชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ด้วย คำสรรเสริญยกย่อง หน้าที่การงานดี การเงินก็เข้ามาดีนะคะเนาะอำนาจแห่งพุทธคุณขอให้คุณได้สวดมนต์ บางคนโดนในเรื่องของคุณไสยนะคะ โดนเขาก็ปั่นชีวิตคุณเละไปหมดเลยนะคะ ก็สวดพุทธคุณนะคะพระคาถาอะไรที่เป็นพุทธคุณในการป้องกันภัยช่วยได้หมด แต่ขอให้สม่ำเสมอ หรือคุณอาจจะไม่โดนเรื่องนี้แต่ มันก็ทำให้ชีวิตของคุณแย่ การสวดมนต์ช่วยนะคะ ความศักดิ์สิทธิ์ในพระคาถานั้นจะช่วยทำให้เรื่องราวร้ายๆมาถึงจุดจบได้นะคะ นี่คือช่วงเวลาที่ดีงามมาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สวรรค์กำลังประกาศสิทธิ์เส้นทางใหม่ๆให้กับคุณนะคะ หรือว่ากำลังประกาศสิทธิ์ว่าคนที่ทำร้ายคุณ คนที่ทำให้คุณสูญเสียโอกาสทำให้คุณต้องแย่กับการงาน คำประกาศสิทธิ์นี้หมายถึงการแตกหักการดับล้าง การโดนทำลาย คนพวกนั้นจะต้องได้รับวิบากกรรมนะคะ เขาขโมยนะคะ เป็นโจรนะคะ เขาเป็นคนที่แบบชอบช่วงชิงนะคะ และเขากำลังจะแพ้ภัยตัวเองนะคะ ในเดือนนี้เลย ไม่ต้องไปรอเดือนอื่นแล้วจ้ะนะคะ ทุกอย่างมันยืดเยื้อมานานแล้ว แทนที่มันจะจบมาตั้งนานแล้ว ทำไมเขาถึงไม่จบในการทำร้ายคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ การโดนประกาศสิทธิ์จากสวรรค์ โดนประกาศสิทธิ์จาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเป็นการตัดสินออกมาแล้วว่าเขาไม่สามารถที่จะต่อเวลาในการทำร้ายคุณแล้วเขาต้องได้รับเวรกรรมอย่างรุนแรงนะคะนี่ก็คือในส่วนของการงานนะคะเรามาดูในเรื่องของการเงินชาวราศีสิงห์เป็นยังไงนะคะพลังงานในส่วนของการเงินพอกันเลยนะคะเชื่อมโยงมาจากการงานนะคะก็มันเงินมันไม่เข้าอ่ะแล้วเราจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ยังไงในเมื่อเรามีภาระค่าใช้จ่ายสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบนะคะรายได้ของคุณหายไปเยอะมากสมมติ 100% เนี่ยที่คุณควรจะได้อะมันเข้ามาแค่ 40% นั่น มันหายไปเยอะมากนะคะคือก็ทำให้คุณเหนื่อยมากนะคะกับการอดทนกับการพยายามทุกสิ่งทุกอย่างแต่ในตรงนี้ไพ่บอกว่าเดือนนี้คุณจะได้รับเงินเป็นก้อนใหญ่ใหญ่มากนะคะจะมีคนเอาเงินให้กับคุณซึ่งมาจากความเมตตามาจากความรักนั่นแปลว่าแฟนอาจจะให้เงินคุณก็ได้หรือหลายๆคนไม่ได้จากเสน่หาหรอกได้จากความได้จากการทำงาน นะคะได้จากการทำงานได้จากสิ่งที่ เราขวนขวายนะคะซึ่งพอเราดวงดีขึ้นการเงินมันก็หลั่งไหลเข้ามาทำให้เราแบบเห็นผลลัพธ์ได้ชัดเจนมากนะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้พ้นทุกโศกและเดือนนี้อาจจะมีปาฏิหาริย์มีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นเพราะว่าใครหลายคนมีหนี้บ้านก้อนใหญ่มีรถยนต์นะคะต้องจ่ายงวดเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะอาจจะมีคนมาช่วยใช้หนี้มาช่วยชำระหนี้สินอะไรต่างๆให้กับคุณนะคะซึ่งเป็นพลังงานที่ดีมากนะคะมันจะเป็นเหมือนบุญหล่นทับชาวราศีสิงห์เลยนะคะเดือนนี้เป็นพลังงานของบุญหล่นทับนะคะพ้นเวรพ้นกรรมพ้นทุกอย่างที่เป็นพลังงานสิ่งที่มันไม่ดีนะคะคุณจะผ่านมันไปได้เนาะนะคะทีนี้ เรามาดูในด้านของสุขภาพกันนะคะสุขภาพมีปัญหาในเรื่องของหัวใจนะคะชาวราศีสิงห์หัวใจขอโทษค่ะหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือเปล่านะคะใจเต้นใจสั่นรุนแรงนะคะอ่อนล้าอ่อนเพลียง่ายหลายๆคนคือเป็นโรคหัวใจอยู่แล้วต้องดูแลเยอะๆนะคะพยายามหลีกเลี่ยงอาหารที่มันเป็นของแสลงกับโรคพวกนี้นะคะหลายๆคนนะคะสุขภาพเดือนนี้จะดีขึ้นทันตาเห็นเลยนะคะจะมีปาฏิหาริย์บางคนคือป่วยมาทั้งชีวิตอะอยู่ดีๆก็หายอะค่ะมันอาจจะเป็นโรคเวรโรคกรรมพอคุณพ้นเวรกรรมวิบากกรรมตรงเนี้ยนะคะมันก็ดีขึ้นนะคะก็ดูคุณจะใส่ใจ นะคะในเรื่องของการทานอาหารแล้วก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงความเครียดนะคะค่อนข้างจะเป็นพลังงานของการดูแลอย่างเคร่งครัดด้วยเดือนนี้เป็นข่าวดีของในเรื่องของสุขภาพของชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์เนาะคุณจะรู้สึกผ่อนคลายมีความสุขอารมณ์ดีมองโลกในแง่ดีมากขึ้นแล้วก็สุขภาพภายในร่างกายอะไรต่างๆคือ เหมือนคุณดูแลแล้วคุณก็เห็นผลลัพธ์ออกมาดีนะคะคือที่ผ่านมาพยายามดูแลแล้วก็ไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะคะยิ่งทำยิ่งแย่บางคนยิ่งลดความอ้วนก็ยิ่งอ้วนขึ้นไปมากกว่าเดิมนะมันไม่ได้ผลอะไรสักอย่างนึงแต่ในเดือนนี้จะได้รับผลลัพธ์ที่ดีจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของรูปร่างหน้าตาผิวพรรณที่เปลี่ยนไปแต่เปลี่ยนไปในทางที่ดีนะคะนั่นแปลว่าถ้าคุณลงทุนกับการดูแลตัวเองคุณก็จะได้รับผลลัพธ์ที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้คุณจะมีความสุขกับสุขภาพของคุณนะคะต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของดวงความรักของคนโสดชาวราศีสิงห์เป็นยังไงนะคะสำหรับพลังงานความรักของคนโสดนะคะก็อกหักมาเยอะอกหักรักคุดนะคะ แบบสุดแล้วการโดนนอกใจการโดนหักหลังเขาเดินจากคุณไปในวันที่คุณกำลังแย่ก็อาจจะเป็นเรื่องที่มันสะเทือนความรู้สึกของคุณมากเลยนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณรู้สึกหนักแน่นรู้สึกมั่นคงรู้สึกได้อยู่กับตัวเองแล้วก็พยายามที่จะจดจ่อกับสิ่งที่เรารับผิดชอบในเรื่องของการทำงานนะคะ ก็คุณจะพ้นนะเพราะว่าบางคนคือยังมีกรรมกับแฟนเก่านะคะคือเลิกกันแล้วแต่แฟนเก่าอาจจะอยากให้คุณคืนกลับไปหาเขาไปง้อเขามันเป็นลักษณะของการทำอะไรบางอย่างลับหลังนะคะแอบทำนะคะ พิธีกรรมก็ได้นะดึงจิตดึงใจให้คุณกลับไปหาเขาง้อเขาโทรหาเขาอย่างเงี้ยแต่คุณก็ไม่ทำนะเพราะว่าราชินีถือเหรียญคุณนิ่งมากเลยนะคะใครจะใช้มนต์เสน่ห์108คาถาอะไรก็ดึงคุณไม่ได้ถ้าคุณไม่เอาอะไรเงี้ยคือพลังงานของคุณอาจจะเป็นคนมีองค์เทพดูแลปกป้องรักษาคุ้มครองคือเขาแฝงอยู่กับจิตของคุณนะคะมันก็เลยทำให้คุณรอดกับตรงนี้ได้นะคะซึ่งมันเป็นลักษณะเขาพยายามมากเลยอ่ะเขาสรรหาทุกๆวิธีการทุกๆคาถาอะไรที่มันเป็นศาสตร์พิธีกรรม นะคะระดับของความรุนแรงนะคะเขาขนมาใช้หมดเลยนะแต่ก็ดึงอะไรคุณไม่ได้เลยนะคุณนิ่งมากเลยนะคะก็คนคนนี้เริ่มยอมละยอมแพ้ละยอมใจคุณแล้วไม่เอาแล้วไม่อยากได้คุณคืนคือในใจอยากได้แต่บังคับอะไรคุณไม่ได้จริงๆอะนะคะคุณเมินเฉยมากนะคะแบบว่าไม่สนโลกแล้วไม่เอาก็คือไม่เอาในส่วนของคุณนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็จะพ้นจากแฟนเก่าที่พยายามที่จะดึงคุณกลับไปหาเขานะมันเป็นเรื่องของการเริ่มต้นใหม่หลังจากที่ฝ่าฟันชีวิตมานานมากนะคะคือส่วนใหญ่อะมีแต่คนเก่าๆที่จะดึงคุณคืนกลับไปหาเขามันไม่ใช่แค่หนึ่งคนนะครูเห็นถึง3คนอะขึ้นมานะคะแล้วใช้ในเรื่องของมนต์เสน่ห์ด้วยนะคะดึงคุณอะนะคะแต่คุณไม่สน <laughs> 108คาถาก็ดึงอะไรคุณไม่ได้เลยนะคะคุณนิ่งมากนะคะเรามาดูกันคนเก่าๆคิดยังไง เขาอยากคุยกับคุณเขาอยากให้คุณไปง้อเขาเขาอยากให้คุณกลับไปหาเขาพวกเขาอะพวกคนพวกนี้เป็นคนมีอีโก้นะคะเนี่ยใช้มนต์เสน่ห์นะคะคาถาคือภายนอกจะบอกว่าเขาดูวิทยาศาสตร์นะแต่มาถึงตอนนี้แล้วนะใช้หมดแล้วไม่สนใจวิธีการไหนขอให้ได้ครอบครองนั่นแปลว่าเขาไม่ได้รักคุณจริงไงเขาแค่อยากได้ตัวคุณเพราะคุณมีคุณสมบัติที่ครบถ้วนในเรื่องของบุญบารมีที่สามารถไปค้ำพวกเขาได้นะคะตอนนี้คุณนิ่งนะคะก็ คุณไม่ใช่เนื้อคู่กับคนที่เลิกไปแน่นอนนะคะถึงเป็นเนื้อคู่ก็เป็นเนื้อคู่แบบคู่เวรคู่กรรมยิ่งคบยิ่งเหนื่อยยิ่งคบยิ่งแย่บั่นทอนชีวิตคุณมากเลยแต่ในเดือนนี้นะคะมันจะสวนทางกันนะในขณะที่คุณตัดเวรตัดกรรมกับแฟนเก่าคนรักเก่าของคุณแล้วคุณมีโอกาสจะเจอคนที่มีความมั่นคงทางฐานะการเงินเป็นชาวธาตุดินมังกรกันพฤษภนะคะ เป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกจะเข้ามาจีบคุณ มาจีบแบบไหนมาแบบตรงมากไม่อ้อมค้อมไม่อะไรเลยค่ะมาแบบตรงๆนะคะสื่อสารมานะคะทางออนไลน์นะคะทักคุณมาแชทไลน์มาหาคุณนะคะคือมาพร้อมกับเงื่อนไขข้อเสนอผลประโยชน์อะไรบางอย่างซึ่งไม่ได้บอกว่าเขาใช้เงินซื้อคุณนะแต่ มันเป็นสิ่งที่เขาคิดว่าเขาควรให้เขาควรให้คุณ เนี่ยมันเป็นเรื่องของการเงินมันเป็นในเรื่องของการ support นะคะมันเหมือนเขารู้ว่าคุณกำลังแย่ค่ะเขารู้ว่าคุณกำลังขัดสนติดขัดทางการเงินอยู่อะไรได้อาจจะตกนะเขาแค่อยาก support ค่ะเขาแค่อยาก ดูแลคุณนะคะอยากให้คุณรู้ว่าเขาสามารถเป็นที่พึ่งพาให้กับคุณได้เนี่ยแหละคือรักครั้งแรกที่คุณจะไม่โดนเอาเปรียบเพราะนอกนั้นคุณโดนเอาเปรียบในความสัมพันธ์มาตลอดคนพวกนั้นไม่เคยเปย์อะไรคุณเลยแต่ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นเป็นความรักแบบสายเปย์คุณสุดๆนะคะเนาะคุณมีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่นะคะจากผู้หญิงหรือผู้ชายคนนี้ส่วนใหญ่เป็นผู้ชายให้นะผู้หญิงก็เขาก็อาจจะมาด้วยความตรงๆชัดเจนตรงไปตรงมาหรือว่า อาจจะแสดงออกให้รู้ว่าเขาไม่ได้มาเกาะคุณเพราะผลประโยชน์ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นคุณจะได้เจอความสัมพันธ์ที่จริงใจอบอุ่นและที่สำคัญคุณจะได้รับการยอมรับจากครอบครัวของแฟนใหม่นะคะคุณพ่อคุณแม่เขาจะรักจะ ดูแลเป็นอย่างดีอะไรประมาณนี้นะคะ ดีงามมากเลยนะคะถึงเวลาแล้วเนาะคุณบอบช้ำมาเยอะมากความสัมพันธ์ที่ผ่านมาไม่ผ่านเลยคนพวกนี้ไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานเลยแย่มากนะคะเห็นแก่ตัวเอาเปรียบคุณทุกทางนะคะแถมเอาความลำบากมาให้กับคุณด้วยจบขาดกันนะคะก็ถือว่าเดือนนี้เป็นการพ้นเวรกรรมกับบรรดาแฟนเก่าคนคุยเก่าทั้งหลายให้จบกันไปต่างคนต่างอยู่ได้แล้วนะคะหันมาดูคนเก่าๆรู้สึกยังไงกับคุณหน่อยนะคะ คนเก่าๆที่พยายามดึงคุณกลับไปหาเขาอะพวกเขารู้สึกยังไงกับคุณคะเขาอยากเอาชนะมากกว่าเขาไม่ได้รักหรอกจริงเขาอยากชนะนะคะ ยิ่งคุณต่อต้านยิ่งคุณเมินเฉยยิ่งคุณไม่สนใจคนพวกนี้ยิ่งบ้าคลั่งอยากควบคุมคุณให้ได้อยากดึงคุณกลับไปสู่ความสัมพันธ์เขาจะคิดว่าเขาดูยิ่งใหญ่มากเมื่อได้ควบคุมคุณได้สำเร็จอะไรเงี้ยแต่ทำไม่ได้นะคะสุดท้ายแล้วเขาแพ้คุณแน่นอนนะคะแพ้ความนิ่งของคุณนะคะคุณไม่สะทกสะท้านไม่ขยับตัวอะไรเลยนะคะคือเราพวกเขาก็เดาทางคุณไม่ได้ด้วยว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่นะคะจะเป็นเช่นนี้นะแล้วต่อมาเรามาดูความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี้ยจะเป็นยังไงนะคะของชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะคะ ในสิ่งที่ไพ่สื่อสารออกมาก็คุณเห็นว่าคุณอยู่กับความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้านั่นแปลว่าคนคนนี้มาคุยกับคุณแต่เขาไม่เคยลืมแฟนเก่าของเขาเลย นะคะ แต่ก็ไม่เคยปล่อยมือคุณกักคุณเอาไว้นะคะไม่งงเนาะ <laughs> นะคะมันเป็นพลังงานที่แย่มากนะคะทำให้คุณรู้สึก เสียความมั่นใจในตัวเองอะแล้วชอบเอาคุณไปเปรียบกับแฟนเก่าคนรักเก่าหรือความสัมพันธ์นี้มันมีปัญหาเกิดขึ้นจากคนเก่า แฟนเก่าของคนคุยนะคะเข้ามาสร้างความล้าวฉานมาสร้างความล้าวลานมากนะคะซึ่งก็ฝ่าฟันกันมาเยอะมากนะคะคุณเป็นคนที่เข้มแข็งมากนะ คุณเป็นพลังงานของคนที่หนักแน่น แฝงไปด้วยความอบอุ่นความรักนะคะ คุณเป็นคนที่อดทนสุดๆเลยกับเหตุการณ์ตรงนี้สุดท้ายแล้วอะค่ะแฟนเก่าของคนคุยคุณอะแพ้ภัยนะคะก็จะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นกับพวกเขานะคะหรือใครก็แล้วแต่ที่ เขามากลั่นแกล้งมาสร้างความแตกร้าวมาสร้างความร้าวฉานในความสัมพันธ์นี้พวกเขาจะต้องมีเหตุแห่งความเดือดร้อนเกิดขึ้นในชีวิตนะคะก็สะสมนะคะมันควรจะเป็นเช่นนั้นควรจะเป็นแบบนั้นนะคะ ในเดือนนี้คุณอาจจะไม่ได้วิ่งตามความรักคุณอาจจะเปลี่ยนไปคือคุณมีหลายเวอร์ชันเนาะ เวอร์ชันยอมเขาทุกอย่างแต่ตอนนี้คุณอยู่ในเวอร์ชั่นของคนที่นิ่งสุขุม ไม่ยอมอะไรทั้งนั้นอยู่เฉยๆนะคะนะก็ใช้ความนิ่งสยบปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะกลายเป็นว่าศัตรูทางความรักอะไม่รู้เลยว่าคุณกำลังคิดอะไรเกี่ยวข้องกับพวกนั้นอยู่คุณกำลังรู้สึกยังไงคนพวกเนี้ยไม่รู้เลยนะคะเพราะฉะนั้น นะคะคุณก็มีเกณฑ์จะฝ่าฟันอุปสรรคในความสัมพันธ์นี้ได้นะคะ ก็เห็นว่ามันเป็นในเรื่องของ คุณ จะชนะนะและคุณจะได้รับความสัมพันธ์ที่ชัดเจนด้วยนะคะ คนคนนี้รักคุณแล้วแหละนะคนที่คุณคุยด้วยเพราะว่าคุณผ่านร้อนผ่านหนาวพวกคุณผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะเยอะจนเขาได้เห็นคุณค่าในตัวคุณ คุณเป็นคนหนักแน่นมากนะคะเขาเชื่อว่าโชคชะตาจัดสรรส่งคุณเข้ามาในชีวิตของเขาเพียงแต่ว่ามาเจอกันในเวลาที่มันมีปัญหาชีวิตอะมีปัญหาการงานมีปัญหาธุรกิจต่างๆนะคะคือเขาอาจจะไม่พร้อมอะไม่พร้อมในการแสดงออกทางความรักเขารู้สึกไม่มั่นใจไม่มั่นคงกับตัวเองนะคะ แล้วตอนนี้เป็นยังไง นะคะคนคนนี้เป็นคนคิดมากนะ คนคนนี้รู้สึกว่ารักคุณมากมากมากๆนะคะเมื่อก่อนเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ยอมรับความรู้สึกของตัวเองหรือว่ากลัวความผิดหวังกลัวความเสียใจกลัวการอกหักเพราะเขาโดนนอกใจมาเยอะมากนะคะเขาก็เลยไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกกับคุณเอาซะเลยแต่วันเวลามันผ่านไปเนิ่นนานมากขึ้นมากขึ้นจนได้เห็นว่าเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์มากว่าคุณน่ะเป็นคนดีมากนะคะทำให้คนคนนี้แบบ เชื่อแล้วว่าคุณดีจริงคุณปลอดภัยกับเขาและคุณก็ไม่เคยทิ้งเขาไปไหนเขาอยากใช้ชีวิตกับคุณนะเป็นในเรื่องของการแบบ แต่งงานมีลูกแล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกันแบบไปยันแก่เฒ่าเลยอะค่ะเขารู้สึกดีกับคุณมากเลยนะคะก็ใน part นี้จะสมหวังนะคะเนาะจะสมหวังใครที่คอยทำลายชีวิตของพวกคุณนะคะพวกเขาก็จะต้องแพ้ภัยตัวเองนะคะเขาจะโรแมนติกกับคุณมากนะคะคนคุยคนนี้นะคะ การแสดงออกทางความรักนะคะ คือแสดงออกเยอะอะค่ะเขากลัวว่าคุณจะไม่รักเขากลัวว่าคุณจะทิ้งเขาไปอีกถ้าเขายังดูแลคุณไม่ดีมากพอมันก็ทำให้เขาแบบกระตือรือร้นที่จะ ทีทคุณให้ดีมากขึ้นนะคะฉะนั้นคุณทั้งคู่อาจจะมีเกณฑ์ของการวางแผนที่จะแต่งงานใช้ชีวิตร่วมกันนะคะเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะข้ามช็อตของการเป็นแฟนเข้าสู่โหมดของการเป็นคู่ครองคู่ชีวิตไปเลยก็มีโอกาสได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะสมหวังนะคะใน part นี้นะคะเรามาดูสุดท้ายดวงความรักนะคะของ คนมีคู่ชาวราศีสิงห์เป็นยังไงในพลังงานความรักคนมีคู่ชาวราศีสิงห์นะคะ ก็ มีการทะเลาะกันเยอะมากปัญหาเกิดจากคนรอบๆตัวคนที่อยู่ข้างหลังก็คือครอบครัวเครือญาติหรือแม้กระทั่งแฟนเก่าคนรักเก่ามาสร้างความร้าวฉานให้กับความสัมพันธ์นี้นะคะแต่คุณก็เป็นมนุษย์ที่มีความอดทนมากเลยนะคะคุณต่อให้คุณเจอเรื่องราวหนักแค่ไหนคุณก็ไม่หวั่นไหวนะคะคุณมีความหนักแน่นนะคะมั่นคงนะคะแล้วก็ยังยืนหยัดที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณเป็นคนมีชื่อเสียงไหมคะหรือว่าคุณอาจจะคบกับคนที่มีชื่อเสียงอยู่ไหมนะคะ คนคนนี้มีความเชื่อทางพญานาคนะคะเป็นสายยานพญานาคนะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้มันมีนกต่อเข้ามาล้วงเอาความลับข้อมูลของคุณนะคะเอาไปให้กลุ่มคนที่ไม่หวังดีเนี่ยมาหลอกเอาข้อมูลนะทำให้พวกคุณแตกหักกันนะคะนะเพราะว่ามันเป็นการแย่งแฟนนะช็อตนี้คุณเป็นเรื่องของการแย่งแฟนนะคะ การแย่งแฟนก็คือเกิดขึ้นจากแฟนเก่าเขาอะนะคะตามมารังควานตามมาวุ่นวายนะคะซึ่งแฟนเก่าเขาก็เป็นคนที่รวยนะคะมีเงินนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะใช้เงินหวานในการซื้อคนนั้นคนนี้ให้เป็นพวกของเขานะคะให้คนพวกนั้นรับเงินแล้วก็มา ล่อลวงเอาข้อมูลส่วนตัวของคุณไปทำร้ายลับหลังก็เกิดเรื่องราวแย่ๆในความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะคะแต่ว่าสวรรค์มีตานะคะทุกคนสวรรค์มีตากับพวกคุณมากๆนะคะ ทำให้ สิ่งต่างๆมันกระจ่างชัดนะคะคนพวกนั้นก็เริ่มทะเลาะกันเองแตกคอกันเองแฉกันเองนะคะมีเรื่องวุ่นๆขึ้นมานะคะ แฟนของคุณก็ตาสว่างขึ้นว่าสุดท้ายแล้วคนที่ดีกับเขามากที่สุดอะนะคะก็คือคุณเนี่ยแหละคุณรักเขามากคุณจริงใจกับเขา คุณอ่อนโยนกับเขามาเสมอนะคะคุณเป็นคนที่เข้มแข็งกล้าหาญนะคะแล้วก็ซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาคนคนนี้เห็นมุมที่ดีของคุณมากเลยทำให้ เขารู้สึกสบายใจอะเวลานี้เขาจะไม่มีความแบบคิดเล็กคิดน้อยกับตัวคุณจะไม่หวาดระแวงแล้วนะคะเขาแยกแยะได้แล้วว่าใครดีใครชั่วนะคะเพราะฉะนั้นพวกคุณจะจับมือกันฝ่าฟันอุปสรรคความยากความลำบากความวุ่นวายไปได้หมดเลยนะคะแล้วก็มีเกณฑ์อาจจะเป็นการให้อภัยกันถ้าทะเลาะกันไม่เข้าใจกันมีเกณฑ์ให้อภัยกันและกันนะคะก็จะได้คืนดีได้ปรับความเข้าใจแล้วก็จะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่อบอุ่นมากๆนะคะและที่สำคัญคือเขาจะทีทคุณมากนะคะเอาใจคุณมากๆเลยนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะก็ก่อนจากกันนะคะขออนุญาตฝากในส่วนของ วัตถุมงคลเครื่องรางสีผึ้งนะคะ มาดูตัวแรกนะจะเป็นสีผึ้ง Passion Love นะคะเป็นสีผึ้งที่ผ่านการปลุกเสกด้วยพระคาถาขั้นสูงที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะคะช่วยเสริมในเรื่องของเสน่ห์เสริมสร้างความมั่นใจนะคะ แล้วก็ดึงดูดความรักดึงดูดเนื้อคู่นะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการเจรจาความรักความสัมพันธ์ง้อแฟนได้นะคะตัวนี้จะอยู่ที่499 บาทนะคะตัวต่อมานะคะจะเป็นสีผึ้งเมตตามหานิยมนะคะสำหรับตัวนี้จะอยู่ที่299 บาทนะคะใช้สำหรับการค้าขายเรียกลูกค้าใครเป็นเซลล์เป็นพ่อค้าแม่ค้าใช้ได้หมดเลยนะคะตัวนี้299 บาทนะคะตัวต่อมาจะเป็นสมเด็จพระนางพญานะคะ ก็จะมีพุทธคุณในเรื่องของความแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ดึงดูดชื่อเสียงเมตตามหานิยมเสริมอำนาจบารมีให้คุณมีชัยชนะเหนือศัตรูคู่แข่งนะคะ 399 บาทนะคะ ตัวนี้ครัวแถมสีผึ้งเมตตามหานิยมให้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นเบี้ยแก้เป็นเครื่องรางในการช่วยป้องกันไสยศาสตร์คุณไสยมนต์ดำนะคะ ป้องกันวิญญาณร้ายอาถรรพ์ลมเพลลมพัดนะคะ 399 บาทนะคะ แล้วก็แถมสีผึ้งนี้ให้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นท่านเทพทันใจนะคะ เป็นจี้สำหรับการขอพร ขอได้ทุกเรื่องที่คุณพึงปรารถนานะคะ อยู่ที่ 399 บาท แล้วก็แถมสีผึ้งเมตตามหานิยมตัวนี้ให้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ใครสนใจทักได้นะคะ มีของพร้อมส่งหมดเลย หรือว่าติดต่อดูดวงส่วนตัวสมัครเรียนก็ตามไลน์ที่อยู่หน้าจอตรงนี้ได้นะคะ ตาม ID ไลน์ที่แจ้งอยู่หน้าจอนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆในการติดตามสนับสนุนให้กำลังใจนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ในคอนเทนต์อื่นๆนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ